นี่ต่อไปแล้วถ้าเรามีสตินะสมาธิมันจะเกิด สมาธิมันตรงข้ามกับความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านเป็นกิเลส ถ้าเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีกิเลส เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไรเรารู้ทันว่าใจฟุ้งซ่านนะความฟุ้งซ่านจะดับ เมื่อความฟุ้งซ่านดับสมาธิก็เกิดนี่เป็นวิธีทำให้เกิดสมาธิที่ง่ายที่สุดเลยนะ ถ้าเราดูจิตดูใจเป็นนะการจะเกิดสมาธิจะง่ายนะแต่ถ้าเรา รู้ไม่ทันจิตใจตัวเองเนี่ยกว่าจะมีสมาธิขึ้นมาลำบาก นั่งกันตั้งนานนะไม่ค่อยยอมสงบเลยนะหรือพอนั่งไปนานๆแทนที่จะสงบนะก็เคลิ้มขาดสติไปซะอีกอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะ งั้นเราอาศัยสติรู้ทันนะเราหัดบริกรรมไปก็ได้นะพุทโธพุทโธไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ทำเพื่อให้จิตสงบ แต่ทำไปเพื่อรู้ทันว่าจิตฟุ้งซ่าน นะเนี่ยกลับข้างซะแล้วมันจะง่าย ถ้าเรากะว่าจะทำเพื่อให้จิตสงบนะหายใจเข้าพุทหายใจออกพุทโธหวังว่าจิตจะสงบเนี่ยโอ้ยจะเหนื่อยมากเลยเพราะจิตมันเคยชินที่จะฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเรากลับข้างนะ ว่าเราแทนที่จะมุ่งไปที่ความสงบเนี่ยเรามุ่งมารู้ทันความฟุ้งซ่านแทนนะ เราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปหรือจะพุทโธอย่างเดียวหรือหายใจอย่างเดียวก็ได้ แล้วคอยรู้ทันจิตเวลามันหนีไป จิตเดี๋ยวก็หนีไปคิดเรื่องอื่นเดี๋ยวก็หนีไปคิดเรื่องอื่นเนี่ยเราคอยรู้ทันนะเช่นหายใจไปนะหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหนีไปอีกแล้วหนีไปเรื่องอื่นแล้ว รู้ว่าหนี ทันทีที่เรารู้ว่าหนีสติรู้ทันว่าจิตหนีไปนะ ความฟุ้งซ่านจะดับอัตโนมัตินะสมาธิจะเกิดอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นบางทีครูบาอาจารย์บางองค์ท่านจะบอกว่า ถ้ารู้ว่าจิตคิดนะก็จะได้ต้นทางการปฏิบัติอย่างหลวงพ่อเทียนนะ บอกถ้ารู้ว่าจิตคิดจะได้ต้นทางการปฏิบัติทำไมรู้ว่าจิตคิดได้ต้นทาง ทันทีที่รู้ว่าจิตคิดนะจิตก็ตั้งมั่นได้สมาธิขึ้นมานะ จิตที่มีสมาธิเนี่ยเป็นต้นทางของการเจริญปัญญา นี่พวกเราส่วนใหญ่ที่ฝึกนะยกเว้นที่นี่นะที่นี่เรียนจากหลวงพ่อฟังซีโดซีทีมานานเรารู้จักว่าสมาธิมีหลายแบบ ส่วนใหญ่ที่เขาฝึกกันมันเป็นมิจฉาสมาธิ นั่งสมาธิแล้วก็ขาดสตินั่งสมาธิแล้วก็เคลิ้มนั่งสมาธิแล้วก็เครียดนั่งสมาธิแล้วเห็นโน่นเห็นนี่ อย่างนั้นสมาธิอย่างนั้นเป็นมิจฉาสมาธิ งั้นถ้าเรามาฝึกสมาธิให้ถูกนะโดยการทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันว่าจิตไหลไปจิตหลงไป จิตหนีไปส่วนใหญ่จะหนีไปคิด นะเช่นพุทโธพุทโธจิตหนีไปเรารู้เนี่ยจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานะสมาธิมันจะเกิด จิตที่มีสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยจะมีลักษณะที่จิตนั้นจะเบา นุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวนะขยันทำงานนะไม่ใช่ขี้เกียจไม่ซึมนะแล้วซื่อตรงในการรู้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็จะขยันนะรู้ไปซื่อๆไม่เข้าไปแทรกแซง เนี่ยจิตที่เป็นกุศลจริงๆจิตที่มีสมาธิที่ถูกต้องจริงๆเป็นจิตที่เป็นกุศลนะ งั้นเรารู้ทันจิตที่หลงไปรู้ทันว่ามันหลงไป เรารู้ทันว่าหลงนะตัวรู้ก็จะเกิดขึ้น นะ พอตัวรู้เกิดขึ้นแล้วเรียกว่าจิตเราได้สมาธิมาแล้ว นะตั้งมั่นควรแก่การงาน เราก็เจริญปัญญา